สวัสดีครับผมและตอนนี้เราอยู่ในเกม valheim สร้างตัวละครใหม่มีตัวผู้หญิงด้วย ตัวผู้ชาย ตัวผู้หญิงเนี่ยมันดูน่ากลัวจังดูน่ากลัวไงชอบกล เราเอาตัวผู้ชายดีกว่าเนาะโอ้ทรงผมมีให้เลือกจัดสรรมากมายเลยโอ้โหให้ตาย เราเอาทรงไหนขอดูข้างหน่อยเฮ้ยทรงนี้มัน
Death is like the wind, always by my
เฮ้ยโอ้โหล่อนลงมาอย่างนี้ บอกเลยว่าลงแล้วต้องรีบหาปืนฮะต้องไปยิงคนฮะ วิ่งหนีวงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละเกมคนละเกม ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยอีกา นี่แน่ เริ่มเกมเนี่ยเราก็ต้องหาทรัพยากรนะโดยเฉพาะไม้เนี่ยเนื่องจากในเนื้อเรื่องเนี่ยเราเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเลยนะที่ถูกส่งมาดินแดน valheim เพราะฉะนั้น เรื่องการตัดไม้ ไม่น่าใช่เรื่องยาก stamina หมด เฮ้ยไอ้เจ้าตัวกีกี้แกอยากมีปัญหากับชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเหรอวะ ขวาตรงรู้จักเปล่าขวาตรงโอ้ยเดี๋ยว ก่อนขอรี stamina ก่อน นั่นแหละมาแล้วเฮ้ยจะหนีไปไหนจะหนีไปไหน ต่อยขวาตรงขวาตรงขวาซ้ายซ้ายขวา ให้มันรู้ซะบ้าง เฮ้ยหมูป่าเฮ้ยหมูป่าไม่น่าตีหรอกเนาะ นั่นแหละวิ่งไปเลยเจ้าหมูวิ่งไปเลยนั่นแหละวิ่งเฮ้ยเดี๋ยวทำไมโอ้เอ้าอีหมูมันตีเราเฮ้ยเดี๋ยวกิกกี้มาอีกเฮ้ยต่อยกิกกี้ก่อนเฮ้ยหมูก่อนก็ได้วะนี่หมูตายแล้วกิกกี้อยู่ไหนวะกิกกี้ เฮ้ยหมูป่าอีกแล้วเหรอ เอาแล้วมันวิ่งชาร์จไปแล้วเฮ้ย ต่อยแกคิดจะสู้กับชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกงั้นเหรอ เฮ้ยแกไม่มีทาง เอาล่ะผมว่าเราควรทำในสิ่งที่ควรจะทำได้ตั้งนานแล้วนะนั่นก็คือขวานหินยังไงล่ะ ดูสิ โอ้ my gosh รีวิวการใช้ขวานนี่แน่กิกกี้นี่ขวานเอาไว้ตีกิกกี้พวกนี้แหละนี่แน่กิกกี้ตายซะ เป็นไงล่ะให้มันรู้ซะบ้างว่าเรามีขวาน ไปกันเลยจริงๆแล้วเนี่ยขวานอ่ะมันไม่ได้มีไว้ตีกิกกี้หรอกนะมันเอาไว้ตัดไม้ต่างหากล่ะนี่ไม้ ทักษะตัดไม้เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย มาแล้วกิกกี้มาอีก ตัดหนึ่งได้ถึงสอง ตีกิกกี้ด้วยได้ตัดไม้ด้วย โอ้โหการตัดไม้ไม่ใช่เรื่องยากต่อไปนะฮะ ค้อนคราฟ เป้งเรียบร้อย หลังจากได้ค้อนเนี่ยเราก็ควรเอามันมาทำอะไรสักอย่างนะโต๊ะคราฟ เราควรทำโต๊ะคราฟวางไว้ไหนดีนะวางไว้ไหนดี วางไว้กลางป่าอย่างนี้เลยแล้วกันนะแถวๆนี้แหละ ตรงไหนวางได้เนี่ย ตรงนี้โอเค โต๊ะงานไม้เดี๋ยวมันต้องใช้หลังคาเหรอเนี่ยมันต้องการหลังคาครับ งั้นเดี๋ยวแปะเสาให้เสาหนึ่ง ตรงนี้แล้วกันแล้วก็หลังคานี้ ตรงนี้แหละแปะเลยตรงเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวต้องการที่มิดชิดกว่านี้ บ้าไปแล้ว งั้นเดี๋ยวเราหากำแพง แปะกำแพงมันตรงนี้เลยแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ ทำไมตรงนี้มันแปะไม่ได้วะมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยมันลอยอย่างนี้แปะซี่แปะ โอเคได้แล้ว แล้วก็ตรงนี้ด้วย มิดชิดพอยัง ได้แล้วซ่อมของได้ด้วย ซ่อมฟรีด้วย ดูเหมือนว่าเราจะต้องทำแคมป์ไฟด้วยนะเพื่อที่จะอบอุ่นร่างกายตัวเองในตอนกลางคืนใช่ไหม โอเค เติมไม้ได้ด้วย แจ๋วเฮ้ยเดี๋ยวไฟไหม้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 เฮ้ยน้ำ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 อ้าวอ๋อโอเคมีดับเองใช่ไหม เอาละต่อไปก็ต้องมีเตียงใช่ไหม เตียงอันนี้แหละเตียง โอเคแล้วก็วางไว้ข้างหลังนี้แล้วกันวางไว้วางวางวาง วางโอเควาง แล้วก็เอ้ยอีกาเกะกะจริงเชีย เดี๋ยวนะเตียงต้องมีหลังคาโอเคต้องมีหลังคาอีกแล้วเตียงก็ต้องมีหลังคาเหมือนกัน เราจะนอนชมจันทร์ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย หลังคาทรงนี้แล้วกันนะ นี่มันจะได้ไม่ซ้ำกัน แปะมันตรงนี้แล้วกัน แปะเลยแล้วก็ไหนดูสิยังไง เดี๋ยวมิดชิดกว่านี้อีกอ๋อโอเค สูตรเดียวกัน แปะมันกำแพงเนี่ยแปะเข้าไปข้างๆเนี่ย แปะโอเคมิดชิดพอยัง อย่างนี้ก็ต้องสร้างบ้านแล้วแหละนะและบ้านก็ใช้ไม้เยอะซะด้วยสิ ไม้เท่านี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วแหละเนาะ เพราะว่าบ้านหลังที่เราจะสร้างนั้นใหญ่มากนะผมบอกว่าใหญ่มากโซบิ๊กเลยนะ ที่เหลือก็แค่ หั่นไม้เหล่านี้ให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแหละ เพื่อที่มันจะได้พร้อมใช้งานมาเป็นบ้านของเรานะโอเคเก็บไม้กวางน้อยอย่าขวางเดี๋ยวก็กลายเป็นมื้อเย็นซะหรอก นี่ก็คือผลงานของผมและก็สหายร่วมรบอีกหนึ่งท่านนะ โอเคตอนนี้เราก็ได้ตัดไม้กันจนโอ้โหหมดป่าเลยตรงนี้นี่จากป่ากลายเป็นที่โล่งเลยนะ นี่ก็คือผลงานพวกเรานะตัดกันยับเยินเลยไม้เต็มไปหมดเต็มกล่องไปหมดไม้เนี่ย ก็ผมคิดว่าพร้อมกับการทำบ้านใหญ่เราแล้วนะบ้านหลังใหญ่เลยแหละ ที่ผมคิดไว้นะแถวนี้ก็พื้นที่ดีนะเนี่ย ติดริมแม่น้ำ โอเคเลยเดี๋ยวไปดูบ้านเรากัน เฮ้ยเดี๋ยวนี่เสียงอะไรเนี่ย เฮ้ยอีกเทียคือผู้มอบชีวิตให้ผืนป่าเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหแล้ว map แดงอย่างนี้ เฮ้ยอะไรวะน่ะโอ้โหเกมเมอร์รู้ดี map แดงไม่น่าใช่เรื่องดีเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งตีเพื่อนเรา เฮ้ยเธอสัตว์ป่าบุก โอ้โหหมูมาหมดเฮ้ยนี่มันอาหารเสิร์ฟถึงมือเฮ้ยโอ้โหหมูน้องเน็กน้องเน็ก หมูน้องเน็ก โอ้โหอย่างนี้นี่มันอีเวนต์มอบอาหารให้เราจริงๆด้วย เฮ้ยอะไรอีกเฮ้ยหมูนี่เนี่ย โอ้โห stamina ไม่มีเดี๋ยว stamina หมด หมูเอ้ยหมูมาดิหมู นั่นแหละเนื้อเราต้องการเนื้อนะฮะขอหลายๆตัวเลยขอมาแบบเยอะๆเลยขอเยอะๆอีหมูนี่หมูน้องเล็กหนีไปแล้วหมูนี่หมูเตะ เอาละครับในส่วนของบ้านก็เสร็จแล้วนะอันนี้ก็มีกองไฟแล้วก็ที่ย่างเนื้อ ส่วนอันนี้ก็ มีควันนะต้องทำช่องให้ควันออกด้วยไม่งั้นโดนลมควันในบ้านตาย ส่วนในบ้านก็มีกล่องที่เก็บของนะ ส่วนข้างนอกก็ นี่แหละบ้านหลังนี้เสร็จแล้วนะ หลังใหญ่มากใหญ่เบิ่มเลยแหละ มันไม่ใหญ่หรอกจริงๆแล้วนะมันเป็นหลังเล็กๆนะเพราะว่าผมคิดว่าเดี๋ยวหลังใหญ่เนี่ยผมจะทำหลังจากที่ผม ใช้เทคโนโลยีหินได้แล้วนะเพราะว่ามันสามารถสร้างบ้านหินได้ ผมก็เลยคิดว่าถ้าจะสร้างบ้านหลังใหญ่ๆเนี่ยก็สร้างบ้านหินไปเลยเพราะว่าดูจะแข็งแรงกว่าด้วยนะ เพราะว่าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นมันจะมี wave พวก wave สัตว์ wave มอนมาบุกบ้านเราบ้างเป็นบางครั้งบางคราวนะถ้ากันไม่ดีบ้านก็แตก ส่วนในบ้านเราก็มีกล่องนะ เก็บของได้แล้วก็มีโต๊ะคราฟ หลังแค่นี้แหละเราหลังแค่นี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน หลังจากที่เราสามารถสร้างบ้านหินได้แล้ว โอเคนะฮะหลังจากที่เราสร้างบ้านเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปตีบอสกันไปตีบอสเลย เอาละตำแหน่งบอสอยู่ไม่ไกลบ้านเราเลยนะไม่ไกลเลย โอเคเรา mark ไว้โอเคเพื่อนเราจะไปที่นู่นนะ เราจะไปนู่นอะไปนู่นอะนายเข้าใจไหม เราส่งสัญญาณให้เพื่อนรู้นะฮะว่า เราพร้อมที่จะ fight บอสแล้วนะฮะ <laughs> ด้วยสภาพอย่างนี้เราพร้อมแล้วนะฮะ คือใจมันมานะใจมันมาก็ ชัยชนะก็ไม่เกินเอื้อมหรอกผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ โอเคเรามาถึงแล้ว เฮ้ยอีกามาอีกแล้วเหรอ ไม่ต้องพูดเยอะ อันนี้อะไร โอเคไม่เป็นไรเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเราจะต้องใส่เจ้าโทฟี่ของกวางนะฮะซึ่งหาได้จากการฆ่ากวางนั่นเอง มาใส่เข้าไปเลยเขาต้องการทั้งหมด กี่อันไม่แน่ใจนะเอามาแล้วมาแล้ว โอ้โหแล้วเกิดอย่างนี้เหรอ แปรปรวน มันไปเกิดอ้าวอ๋อไปเกิดหลังเพื่อนแล้วเหรอ โอ้โหแล้วฝนตกเลย ท้องฟ้าสีแดง มาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะเรามาที่นี่เพื่อชนะอยู่แล้วนะฮะวิธีการชนะเราก็ไม่ยากนะ ใช้เพื่อนเป็นเหยื่อล่อนะแล้วเราก็ยิงนะ ไม่เป็นไรเราต้องเชื่อมั่นนะว่าเพื่อนเราจะจุกกับบอสได้นะ ส่วนเราก็คอยยิงอยู่ไกลๆนะเดี๋ยวเขาก็ตายแหละสักวันหนึ่งอะ ดอกสุดท้าย เรียบร้อย ฮะ กวางสายฟ้า หรือจะสู้พลังแห่งมิตรภาพ นี่แน่ตายซะ เหมือนว่าเราจะได้เขากวางมานะแล้วเราจะได้สูตร craft อะไรสักอย่างด้วยนะเมื่อกี้นี้เราได้เขาแล้วก็ได้ trophy ด้วยเดี๋ยวเราโยนให้เพื่อนก่อน เพราะว่าเกมนี้เนี่ยระบบของการ craft เขาจะเป็นแบบว่า ได้ item ใหม่ๆมาเราก็จะเรียนรู้สูตร craft ใหม่ๆได้นะ อีกามาทำอะไรอีกแล้วเนี่ย อีกาตัวนี้จริงๆมีประโยชน์นะ แต่ผมแค่ไม่ค่อยสนใจมันเท่านั้นแหละ คือมันจะคอยบอกใบ้เราว่าบอสตัวต่อไปเนี่ยมันจะอยู่ไหนหรือว่าบอก พวก trick เล็กๆในการเล่นเกมนี้ให้ง่ายขึ้นนะ เขาจะคอยแนะนำแหละเป็นคนแนะนำนั่นแหละเอาล่ะเดี๋ยวเราต้องกลับบ้านนะแล้วก็เดี๋ยวต้องเอา trophy หัวบอสเนี่ยไปแปะที่จุดเกิดด้วยนะแต่ว่าก่อนที่เราจะเอาหัวบอสไปใส่ที่จุดเกิดเราเนี่ยผมขอ craft เจ้า อีเตอร์ก่อนแล้วกันนะ โอเคการที่เราจะหาแร่เนี่ยเราต้องใช้สิ่งนี้นะ เพราะว่า ขวานเนี่ยไม่สามารถทำได้นะ แน่นอนว่าต้องใช้อีเตอร์เท่านั้น เดี๋ยวเราเก็บของให้เสร็จแล้วเราเอาหัวบอสเนี่ยไปใส่กัน เก็บของ ต้องเก็บอย่างเป็นระเบียบนะเดี๋ยวจะหาของไม่เจอ โอเคไปกัน แปะมันเข้าไป เสร็จแล้วโอ้โหแสงสีเสียงเต็มไปหมด เหมือนเราจะกด E ได้ด้วยอะไรเนี่ยอีกเทีย เดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ยข้างหลัง เฮ้ยอีกามาอีกแล้วเนี่ยเอ้ยแกนี่ตัวป่วนจริงเลย กดเปิดใช้งาน เหมือนเราจะได้รับพลังบางส่วนมา อีกเทีย มีอีกเทียขึ้นที่ซ้ายล่างเราด้วยข้างๆหลอดเลือดคืออะไร เดี๋ยวต้องไปดู และเนื่องจากว่าผมเนี่ยอยากจะลองใช้ดูนะ buff อีกเทีย ผมก็เลยอยากให้เพื่อนมาได้ด้วยนะ เพราะมันแชร์กันได้นะ buff นี้อยู่กับเรา5นาทีนะแต่ว่า cooldown เนี่ยกว่าจะใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนี่20นาทีเลยนะ นี่อีกเทียจะทำให้เรา สูญเสีย stamina น้อยลงนะในการวิ่งแล้วก็ น่าจะการขุดด้วยแหละมั้ง ก็จะเห็นว่าตัวเราเนี่ยมีอารมณ์ผ่อนคลายมีเปียก มีต้านไฟมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย แล้วก็เนี่ยอีกเทียของเรานะ แล้วก็บอกว่าเราได้เลือกอีกเทียนะเป็น buff ที่จะมาช่วยเรา โอเค ตอนนี้เนี่ยผมกำลังจะทำชุดเกราะหนังกวางนะเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องไปตี monster ใน dungeon เพื่อที่จะเอาของที่อยู่ใน dungeon นะมาทำเป็น เตาหลอม เพราะว่าเมื่อเรามีอีเตอร์เนี่ยเราก็ต้องขุดแร่ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราขุดแร่เนี่ยมันก็จะไม่มีความหมายเลยถ้าเกิดว่าเราไม่มีเตาหลอมแร่นะ ซึ่งของที่จะใช้ในการทำเตาหลอมแร่ก็อยู่ใน dungeon นั่นเองเพราะฉะนั้น เราก็ต้องเตรียมตัว ใส่ชุดเกราะให้ครบ ใส่เข้าไปใส่หมวก โอเค ผมว่าเท่านี้เนี่ยเราก็พร้อมแล้วนะที่จะไป สู้กับเหล่า monster ทุกตัวในดันเลย ในที่สุดเราก็เจอ dungeon สักทีหนึ่งหลังจากที่ตามหากันอย่างยาวนานโอ้โหห้องฝังศพชื่อ dungeon เป็นสิริมงคลมากครับขอ mark map หน่อย เอ้ย อะไรอ่ะมีกระดักเหรอโอ้โหกระดูกได้เลยได้เลยกระดูก เราจะตามล้างจองผานแก โอเคฮะคุณผู้ชมหลังจากที่ผมได้ดูแมปผมแล้วเนี่ยผมคิดว่าผมจะเดินเลาะชายหาดของเกาะผมไปเรื่อยๆนะ ผมอยากจะรู้ว่าเกาะผมเนี่ยใหญ่ขนาดไหนเพื่อที่เราจะได้ออกสำรวจเกาะของเราเนี่ยได้แบบ มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะ เพราะว่าถ้าเรารู้ว่าเกาะใหญ่ขนาดไหนเราก็ จะดูได้ว่าเราควรจะไปสำรวจด้านไหนก่อนดีนะ และผมจะได้ดูว่าในเกาะผมเนี่ยมีไบโอมอะไรบ้าง เผื่อจะเจอไบโอมใหม่ๆนะที่ไม่ใช่เจ้าทุ่งหญ้าที่เราอยู่กับในโซนป่าดำนี้นะ เพราะว่าผมก็แอบเห็นแล้วแหละว่ามันมีภูเขาหิมะนะแต่ว่าไม่น่าขึ้นไปได้เพราะว่าเรา น่าจะหนาวตายแหละนะ ผมว่านี่มันจะต้องเป็นการเดินทางที่ยาวนานมากแน่ๆเลยนะ โอ้คุณผู้ชมสภาพอากาศไม่ค่อยดีเลย บ้านในที่สุดผมก็กลับถึงบ้านแล้วครับ หลังจากที่ผ่านเรื่องร้ายๆมามากมาย เรามานอนก่อนเลยนะ พักกายพักใจ พักผ่อนอย่างเต็มที่ เอาล่ะเราก็ต้องมาเก็บของที่ไปฟาร์มมานะเยอะเลยแหละ โอเคสำคัญที่สุดคือการแยกของนะไม่อย่างนั้นของเราจะรกแล้วเราก็จะหาของไม่เจอนะครับ และแน่นอนครับทุกคลิปต้องมีตอนจบขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมด้วยนะครับ ผมขอจากลาคุณผู้ชมไปด้วยท่ารำวง สุดโหดของนักรบผู้แข็งแกร่งที่สุด หวังว่าคุณผู้ชมจะหลับฝันดีกันทุกคนเลยนะครับ
Cause you got that. Cause you got that. I like you, cause you got that something that I need in my life. So give it to me. Cause you got that. Like you, cause you got that something that I need in my life. That I need. So cause you got that. I like.